ต้องบอกว่านี่เป็นกรมการปกครองนะฮะเห็นบอกว่าท่านอนุทินรัฐมนตรีมหาดไทยกับท่านปลัดมหาดไทยสั่งตรงไปยังทางด้านผู้ว่านครนายกทลายบ่อนขอเปิดภาพนาทีเข้าไปในบ่อนก่อนแล้วกันนะครับผู้ชมฮะมันจะมีภาพใช่ไหมตอนกล้องที่ขับเข้าไปในพื้นที่อ่าลองดูสักนิดหนึ่งบ่อนนี้เนี่ยเป็นปฏิบัติการที่ฝ่ายปกครองจับไม่ใช่ตำรวจจับนะฮะ
ใช่เป็นกล้องหน้ารถ ครับ
นี่มีเสียงไหมถ้ามีเปิดขึ้นมาเลยฮะเปิดเปิดเสียงขึ้นมา นี่ จากนั้น
ก็จะเห็นเจ้าหน้าที่เริ่มลงจากรถนะฮะ
นี่ลงแล้วฮะปึบปับปึบปับนี่นี่ไม่ได้เตรียมมาก่อนนะไม่ได้เตรียมมาก่อน
มันต้องปิดประตูด้วยดิ
ดูนะฮะเดี๋ยวจะปีนฮะ
เกมเปิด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 แน็ก
อ่า
เกมเปิด
เกมเปิดเกมเปิดเกมเปิด
ไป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 เกมเปิดไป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 
เกมเปิด
ไป ไปไป
หลังจากนั้นไหนดูภาพตอนเข้าไปข้างในหน่อยสิเพราะว่านักพนันจะหลบกันตามมุมต่างๆคุณผู้ชมครับนี่เป็นการบุกแล้วจริงๆมันจะมีวงจรปิดด้วยใช่ไหมตอนบุกเข้ามาในห้องขวามือขอดูเต็มจอก่อนเอาเต็มจอก่อนวงจรปิดก่อนก็ได้โอ้ยซ่อนใต้โต๊ะนึกว่าบังมิดนะฮะนี่ อันนี้ตอนเข้ามาใช่ไหม
ใช่ก็คือตอนที่นักพนันเริ่มรู้ว่าข้างนอกมีอะไรเนี่ยก็เริ่มแบบส่วนหนึ่งวิ่งใช่แต่ส่วนหนึ่งก็ยอมฮะก็นั่งรอ
นี่ เริ่มตกใจแล้วฮะ นี่ฮะ คุณแม่คุณพ่อใครยังไม่กลับบ้านตอนนี้นะฮะไปหาโรงพักนะฮะ และไหนดูภาพเมื่อกี้นี้ตอนนักพนันมุดใต้โต๊ะประเด็นก็คือย้ำนี่เป็นฝ่ายปกครองบุกเข้าไปที่บ่อนการพนันขนาดใหญ่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงท่านผู้ว่าชานนท์วาสิก วาสิกสิริแล้วก็กำลังฝ่ายปกครองบุกเข้าไปทลายเล่นเสือมังกรไฮโลแล้วก็ตอนไปเจอไปเจอนักเที่ยวที่กำลังเล่นกันอยู่สองร้อยกว่าคนนี่นี่ฮะอันนี้ปฏิบัติการตอนล้อม นี่เดี๋ยวขวามือเปลี่ยนภาพได้ไหมเป็นภาพตอนนักพนันหลบใต้โต๊ะอะที่เจ้าหน้าที่เขาเรียกมาหน่อยเพลย์ขึ้นมาให้ดูอีกรอบสิ นี่เดี๋ยวจะเห็นนะฮะมุดใต้โต๊ะนะฮะ แล้วเยอะมากคำถามก็คือตำรวจไม่เห็นเหรอ นี่ แล้วนี่เป็นฝ่ายปกครองบุกเข้าไปของกลางจริงๆเนี่ยคุณผู้ชมครับรวมทั้งชิปอะไรแล้วเบ็ดเสร็จกว่าสามล้านนะฮะเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยหลังจากเกิดเรื่องมันจะมีของกลางเป็นเงินสด ห้าแสน ชิปแทนเงินสดสองล้านสี่เบ็ดเสร็จก็คือสามล้านสี่พันกว่าๆประเด็นก็คือหลังจากเกิดเรื่องพอไปคุมตัวมาได้สองร้อยกว่าคนกลับมาตรงนี้นี่คือปฏิบัติการตอนจับอยากให้คุณผู้ชมดูภาพวันนี้สภ.องครักษ์นะฮะจังหวัดนครนายกไม่แน่ใจว่าท่านผู้กำกับวันนี้จะรู้สึกร้อนๆหนาวๆไหมปรากฏให้ดูภาพตอนคุมตัวนักพนันหน่อยจริงๆแบ่งเป็นสองรอบรอบแรกที่เราไปเจอเนี่ยร้อยกว่าคนปรากฏว่าน่าสนใจนะเห็นบอกรถควบคุมตัวผู้ต้องขังแน่นเอียดเลยนะฮะนี่ มันจะมีอยู่คนหนึ่งชื่อว่าพี่บุญสมเราก็เอาไมค์ไปแหย่ปากแล้วก็ถามว่าพี่บุญสมถ้าดูกับวงจรปิดตอนที่ตำรวจเข้าไปทลายบ่อนหน่อยเมื่อกี้เนี้ยที่เห็นพวกโต๊ะของกลางเอาขึ้นมาอินเสิร์ตคู่กันหน่อยดิ อยากจะให้คุณผู้ชมเดี๋ยวจะให้ฟังว่านักพนันเขาตอบว่ายังไงเอาแบบเป็นภาพวิดีโอสิขวามือที่เห็นของกลางอ่ะพวกไพ่อะไรนะเขาเล่นอะไรบ้างนะเสือไฮโลอะไรเสือมังกรเล่นไม่เป็นมีใช่ไหมของกลางอ่ะเออเนี่ยเปิดอันนี้ประเด็นก็คือถามพี่บุญสมบอกพี่พี่มาเล่นนานหรือยังบุญสมรีบตอบเลยบอกยังมันไม่ได้เปิดนานเลยที่มาเล่นเนี่ยบุญสมเจ็ดสิบเอ็ดแล้วนะฮะบอกมันเป็นปากต่อปากแล้วก็ที่สำคัญก็คือตอนเข้าไปเล่นเนี่ยโอ้ยมันมีแค่สองอย่างมีแค่ไฮโลกับเสือมังกรผมเพิ่งเข้าไปเล่นเล่นได้แป๊บเดียวก็โดนจับ
อาใช่ครับ อืม
คุณผู้ชมคิดว่าบ่อนนี้เพิ่งเปิดไหม นี่แล้วของกลางมาโหฬารขนาดนี้
ครับ
แล้วลุงเป็นคนบอกเองว่าปากต่อปากแต่เพิ่งเปิดเหมือนกับเพิ่งจะเปิดมาเล่นได้ไม่นานมีเสียงลุงบุญสมนะฮะตอนที่นักข่าวเอามาแย่ปากถาม
มามาที่บ่อนนี้บ่อยไหม
อ๋อ ก็ถ้าครับมีก็มาครับ
มีก็มาเหรอบ่อนนี้เปิดนานหรือยังคุณตา
ไม่ไม่นานนะ
อืมเห็นว่าเขาเปิดมาเป็นปีแล้วเหรอ
อันอันนั้นไม่ทราบอ่ะแต่ว่าผมเพิ่งมา
ครับ อืมปกติมีคนไปเล่นบ่อยไหมบ่อนนี้เยอะไหม
ก็พอสมควรครับ
เยอะเหรอครับคุณคุณตารู้จักบ่อนนี้ได้ไงถึงไปเล่น
ก็ จาก คนที่มันเล่นแล้วก็เล่าต่อกันครับผม
มาบอกต่อต่อกันมา ซึ่งเขา
ก็มี ไฮโล
อ่า
มีเสือมังกร
ครับ
แค่นั้นอ่ะ
อ๋อแล้วคุณตาได้เสียเยอะไหมกับบ่อนนี้
ครับผมผมเล่นนิดหน่อย
ครับ
เอ เลขเก้าสิบนี่คือจำนวนผู้ต้องหานะฮะตาเป็นคิวที่เก้าสิบนะฮะที่โดนจับไหนมีเสียงตอนเขาต้อนคนมุดออกมาใต้โต๊ะด้วยใช่ไหมไหนเปิดเสียงให้ฟังหน่อยดิ
ไปหลบอยู่ใต้โต๊ะอะครับ
เนี่ยไหนเปิดเปิดเสียงหน่อยตอนที่
ออกมาครับออกมาครับ โอเค มานี่พี่ออกมา ออกมาครับออกมา เราคุยกันดีๆมันไปไหนไม่ได้แล้วมาออกมา เร็วๆเร็วๆ
ฝ่ายปกครองออกมาออกมามานั่งข้างนอกสบายกว่าไหนเปิดภาพตอนเอาตัวขึ้นรถควบคุมผู้ต้องหาด้วยนะฮะเอามาให้เทียบอารมณ์กันสักนิดหนึ่งคือวันนี้ก็เพื่อความเป็นธรรมกับตำรวจด้วยเพราะโดยหลักแล้วเนี่ยคุณผู้ชมฮะถ้าฝ่ายปกครองจับเนี่ยส่วนใหญ่ตำรวจเนี่ยจะเหมือนกับนอนสะดุ้งแล้วเนี่ยนะฮะล่าสุดเนี่ยวันนี้ผู้สื่อข่าวเราย้อนกลับไปที่บ่อนอ่ะเดี๋ยวให้ดูสภาพจริงๆหน่อยก็ได้เห็นบอกมันไกลชุมชนเหรอโอ้ยนี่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 
ใช่มันเป็นเหมือนทุ่งนาครับ
นี่
รอบ ๆเป็นทุ่งนาทั้งหมดเลย
อ๋อ
แล้วจู่ ๆ ก็จะมีเหมือนคล้าย ๆ เป็นจุดล้อมรั้ว
นี่
แล้วก็มีอาคารอยู่ข้างในแบบเนี้ย
อ๋อมันก็เป็นไปได้นะที่ตำรวจองครักษ์ใช่ไหมเขาอาจจะไม่รู้จริงๆว่าที่นี่เป็นบ่อนนี่ฮะอ๋อมันไกลผู้ไกลคนนี่สายตรวจคงอาจจะมาไม่ถึงไหนลองเปิดของกลางที่ยึดหน่อยแต่ของกลางมันโอ้โห
ครับใช่ อันนี้รถที่จอดอยู่
เฮ้ย สภ.องครักษ์มองไม่เห็นจริงๆฮะอันนี้เห็นใจเพราะเข้าใจว่าสแลนบังหมดมันมีภาพสแลนบังใช่ไหม
ครับ ใช่ มันมีกำแพงอะใช่
ไหนๆเมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้กำแพงกับสแลนบังนี่ตำรวจเลยมองไม่เห็นฮะนี่นี่เข้าใจเข้าใจตำรวจนะอย่าโกรธกันนะพื้นที่อะไรนะองครักษ์
แล้วมีสแลนด้วย ส สภ.องครักษ์ฮะ แล้วพอตรวจสอบแล้วจริงๆห่างจากโรงพักประมาณ
อ๋อนี่
สิบเอ็ด กิโลนะฮะ
โอ้ยไกลมากสิบเอ็ดกิโลนี่เพื่อความเป็นธรรมไกลมากนึกว่าร้อยเมตรสิบเอ็ดกิโลคุณผู้ชมฮะสายตรวจมองไม่เห็นหรอกมั้งรถเป็นร้อยขับกันทั้งวัน
ครับ
นี่เดี๋ยวรอคำตอบมีล่าสุดมีเด้งหรือยัง
อย่างฮะเมื่อกี้ลองไปตรวจสอบแล้วบอกว่าทางตัวของพลตำรวจตรีชัยพจน์ผู้รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองบอกอยู่ระหว่างการตั้งคณะกรรมการในการตรวจสอบว่าใครเกี่ยวข้องบ้าง
ยังไม่เด้งเหรอ ต้องรอคณะกรรมการก่อนนะครับนี่
แล้วพอเราค้น Google Map อะฮะจริงๆพื้นที่ตรงนี้มันขึ้นว่าเป็นเหมือนแคมปิ้งอะส
เออ เอาจริงป่ะ
สถานที่บริการแคมปิ้ง
อ๋อตำรวจองครักษ์เลยมองไม่เห็นไหนไหนเปิด Google Map นี่
อืม
อ่าขึ้นว่าอะไรนะ Google Map
มันขึ้นบอกว่า tonight camp
โอ้ Tonight Camp
ใช่
มาตั้งแคมป์กันเลยยี่สิบสี่ชั่วโมง
ช่วงกลางคืน
สภ.องครักษ์เลยไม่รู้คิดว่านี่เป็นแคมปิ้ง
อืม
นี่ฮะตำรวจนครนายกก็เลยไม่เข้า
แล้วตามข้อมูลเขาบอกว่าการบริการของที่นี่จะมีลักษณะก็คือถ้าคนไม่มีรถยนต์ส่วนตัวก็จะนั่งรถโดยสารคือแท็กซี่มีให้บริการอันที่สองก็คือมีรถมินิบัสสายกรุงเทพรังสิตอยุธยาคอยให้บริการด้วย
มีรถรับส่งสำหรับนักพนันพื้นที่ตรงนี้ตำรวจอาจจะมองไม่เห็นนะครับผมให้ความเป็นธรรมกับตำรวจเพราะเนื้อที่มันใหญ่เหลือเกินเจ็ดไร่แล้วมันโอบล้อมด้วยทุ่งนา Google Map ก็ไปแหกตาตำรวจว่าเป็นแคมปิ้ง
ครับ
สายตรวจก็เลยอาจจะเข้าไม่ถึงแล้วก็ไม่รู้นี่ฮะ นี่วันนี้ตำรวจเงียบกิ๊บเลยนะฮะไม่มีใครให้สัมภาษณ์เลยนะฮะหลังจากฝ่ายปกครองบุกเข้าไปทลายเดี๋ยวรอคำตอบว่าจะเกิดอะไรขึ้นอ๋อมีเสียงสัมภาษณ์ด้วยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งยังไม่จบเรื่องนี้
ครับ
ปรากฏว่าล่าสุดน้องต้าชัญญาไปที่แคมปิ้งเอาเปิดภาพที่เห็นรถเยอะๆหน่อยดิจุดที่มันเป็นบ่อนเนี่ยแหละปรากฏว่าระหว่างทีมข่าวกำลัง อยู่เพื่อจะเก็บภาพสังเกตว่ามีรถเก๋งสองคันต้องเป็นภาพรถเก๋งก่อนทีมงานรถเก๋งเข้ามาคันแรกพอเข้าใจว่าคงจะคิดว่าคงไม่ได้ดูข่าวอ่ะคงจะคิดว่าเออสงสัยวันนี้แคมปิ้งเราเปิดเว้ยปรากฏกลายเป็นนักข่าวปรากฏรถเก๋งรีบเหยียบหนีทันทีฮะเราก็บอกเดี๋ยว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 พี่พี่เข้ามาทำไมจะมาตั้งแคมป์เหรอปรากฏรถไม่ตอบอะไรบอกว่าเขามาเอารถให้ญาติแล้วรีบขับออกไปเลยนี่ฮะ
ใช่
โอ้โหมันไกลจริงๆ ขณะที่วันนี้เราเจอชาวบ้านรอบแคมปิ้งเนี่ยนะฮะปรากฏชาวบ้านก็คือพี่สมเล่าให้ฟังบอกว่านี่อันนี้ไม่เป็นไรไม่ต้องไปกวนเขาอันนี้คือเข้าใจว่ามาเอารถกลับ
ใช่
มีเสียงใช่ไหมถ้ามีก็เปิดขึ้นมาเปิดขึ้นมาแคมปิ้งฮะ
เขาพูดสั้นๆ
อ๋อ
ที่นี่
ครับผมโอเคเดี๋ยวพี่ขอคุยหน่อยได้ไหมอ่ะ
อ่าทีมงานให้ความเป็นธรรมตำรวจองครักษ์ขึ้น Google Map Camping ค้างเอาไว้ก่อน เดี๋ยวจะหาว่าเราอย่างนั้นอย่างนี้เราเข้าใจตำรวจนะองครักษ์อาจจะหาบ่อนไม่เจอเพราะมันขึ้นแคมปิ้งปรากฏว่าชาวบ้านบอกกับเราเนี่ยนะฮะบอกว่าที่นี่เป็นบ่อนจริงเนื่องจากชาวบ้านเขารู้กันมานานแล้วแล้วก็ที่สำคัญตัวเองเนี่ยเห็นบอกเพิ่งเพิ่งจะเห็นว่าเขามีการจัดงานสังสรรค์เหรอ
คือเหมือนทำนองว่าก่อนหน้านี้มันเป็นพื้นที่รกร้างมาก่อนแล้วก็มีการปรับปรุงพื้นที่มาเป็นลานกลางเต็นท์อันนี้ไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของมาไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี่เองแต่ลักษณะเรื่องที่บอกว่าที่นี่จะเป็นบ่อนเขาบอกว่าชาวบ้านแถวนี้เล่าลือกันว่ามันน่าจะเป็นบ่อนแต่ถามว่าเคยเห็นกับตาหรือเปล่า ชาวบ้านก็เลยบอกว่าไม่เคยเห็นกับตานะเขาแค่เขาลือกัน
นี่ อ่ะเอาประมาณนี้ครับเพราะว่าล่าสุดย้ำนะฮะเรื่องนี้ฝ่ายปกครองเป็นคนจับขนาดชาวบ้านก็ยังบอกว่าไม่เคยเห็นกับตาและตำรวจเขาจะเห็นได้ยังไงอันนี้เราต้องให้ความเป็นธรรมเขาด้วยนะเขาอาจจะไม่เห็นจริงๆมันห่างโรงพักตั้งสิบเอ็ดกิโลใช่ไหม
ใช่
แล้วมันก็ฟ้องใน Google Map ว่าเป็นแคมปิ้งแต่เวลาฝ่ายปกครองไปจับได้ตั้งสองร้อยกว่าคน